สวัสดีค่ะ T O K T A K คือแบบ Toktak จริงๆ ใช่ไหม ใช่ค่ะ มันคือ Toktak จริงๆ วันนี้เรามี energy ในการทำคลิปนิดนึงเพราะว่ามีความ extrovert สูงมากภายในวันนี้ introvert introvert สินค้าช่วงนี้ที่กำลังมาเปิดตัวแบบจึ้งๆ ตะลึงตะลึงเนี่ย พี่ไอติมนะคะ คือ La Glace นั่นเอง นี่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 คือสาขอแกะสินค้าแบบหนึ่ง อะไรที่มาเป็นแท่งก็จะมากับอะไรแบบนี้ <gasps> ผิดด้าน ฮะสีที่เราซื้อมานะคะเอาผิดด้านบรองศูนย์สามกับหัวอีก ก็อยากจะรีวิวอันนี้ แล้วก็อยากจะแต่งหน้าเลย หรือว่าฉันจะรีวิวก่อนแล้วฉันค่อยแต่งหน้า หรือว่าฉันจะแต่งหน้าก่อนแล้วในขณะที่แต่งหน้าฉันก็จะรีวิวอันนี้ไปด้วยดี ไม่อยากให้มันพังเลยสักอันนึงอะดูสิ หมุนนี้ เออ เออ มันลดความ contrast ที่มันแรงอะแบบว่าออก เนี่ย เนี่ย สิวแบบแรงมาก อยากจะรีวิว beauty แต่ว่าหน้ากู <laughs> อันนี้เป็นตัว corrector นะคะ เราก็จะมีการหมุนตรงนี้ corrector นะ เราจะแต้มจุดดำคล้ำๆจุดที่มันออกแบบน้ำตาล พวกรอยดำสิวอะไรเงี้ย พวกหนวดเนี่ยได้นะ ให้ดูใต้ตา งานผิวประมาณนี้ อ่ะ น้องจะเป็นแบบ ประมาณนี้ประมาณนี้ คือแบบมันน่าจะมีอะไรที่แบบทำให้คนดูง่ายกว่านี้ปะอ่ะแต่อันนี้เอาเรามาที่เรื่องนี้ก่อนละกัน อุ้ยสวยมากเลยอะบนนี้นั่นจะเป็นน้องศูนย์สอง น้องคือคอนซีลเลอร์ แล้วก็อันนี้เป็นตัวศูนย์สามก็จะออกแนวแบบ natural ก็คือแบบตรงนี้ตรงนี้ แต่คนที่มีสไตล์แต่งนี้มันก็สวยเว้ย เฮ้ย เอาดี เพราะงั้นถ้าจะแต่งหน้าแต่งแบบแนวเนี่ย เอาไปแต่งหน้าเต็มก่อน จะเลือกลองใช้ สีนี้ เพราะฉันอยากแต่งหน้า โทนนี้พอดี
And if you hear this sound, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.